สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ใครก็ไม่รู้ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนลงดันนะฮะในแมพ Cat Piece นะครับ นี่เลยสอนไปลงดันนะครับ ซึ่งให้ทุกคนตามผมมาเลย โอ้ กล้องไม่โฟกัส โอ้ my god โฟกัสสิ โอ้ ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ ฮัลโหล ให้ทุกคนนะครับ เดินมาตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ตกน้ำ นี่ ทุกคนไปที่ตรงนู้นนะครับ นี่มันจะมีอีเวนต์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีอีเวนต์นะครับ เห็นก็ตรงนู้นนะครับ หนุนไกลๆนู่นนะครับ นะครับ ให้เราไปตรงนู้นนะ ตามผมมาได้เลยนะ นี่ตรงนู้นเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน มานี่ก่อนนะครับ แล้วให้เรากระโดดมาโน่นนะครับ โน่นนะครับ มันจะมีเกาะไกลๆอยู่ตรงนู้นนะ เกาะสกายปีนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นไหม มาตามผมเลยนะ ก็จะเจอนั่นเอง เออ เออ เนี่ย ตาย ตาย โอ้ไม่ แล้วผมมีผลยาง โอเค ก็ไปทางเมื่อกี้หน่อยนี่นะ นี่นะทุกคน บินโน่น ก็ไปตรงนู้นเหมือนเดิมนะ ไปเหมือนเดิม ไปเหมือนเดิม ไปเหมือนเดิมเลย ไปเหมือนเดิม บุ๊บ ขึ้นมาครับ ไป ขึ้นมา นี่ครับ มาตรงเกาะสกายเปียนะครับ นี่นะครับ ตรงเกาะสกายเปียนะครับ ปุ๊บ มาตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยถนัดเลยนะ จริง ปุ๊บ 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 นี่นะทุกคน ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ทุกคนโดดมาตรงบ้านหลังสีเหลืองเนี่ย หลังคาแดงเนี่ย เนี่ยครับ มันก็มีที่ลงดันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ลงได้เลยนะครับ ถ้าว่าลงดันเราได้อะไร เราจะได้เพชรนะครับ เพชร เราจะได้เพชร ตรงไดมอนด์นะครับ เนี่ยจะได้ลงไดมอนด์ตรงนี้ครับ แล้วจะได้ผลปีศาจระดับตำนานนั่นเอง นี่นะครับ เข้าไปได้เลยนะ มันก็คือลงดันนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะไม่มีของอะไรมากมาย โอเค แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย